6 ประโยชน์น่ารู้ของคลังสินค้ามีอะไรบ้าง 1. สนับสนุนด้านการผลิตสามารถใช้ประโยชน์จากคลังสินค้าและระบบจัดการคลังสินค้าในฐานะแหล่งรวบรวมวัตถุดิบส่วนประกอบหรือชิ้นส่วนที่กำลังพักรอเพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตหรือประกอบ 2. คาดการณ์ยอดขายลดความแปรปรวนด้านอุปสงค์และอุปทานช่วยเพิ่มความคล่องตัวให้กับธุรกิจ 3. เพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจด้วยพื้นที่รองรับอย่างไม่จำกัดและพื้นที่ในคลังสินค้าที่จะช่วยสต็อกสินค้าคงคลังให้พร้อมต่อการตอบสนองคำสั่งซื้อป้องกันการขาดแคลนของสินค้า 4. เพิ่มความลื่นไหลให้กับกระบวนการบรรจุสินค้าลดต้นทุนในการขนส่งด้วยการรวบรวมสินค้าไว้ในที่เดียวพร้อมบรรจุสินค้าและคัดแยกไว้เป็นหมวดหมู่เพิ่มความคล่องตัวทำให้กระบวนการบรรจุสินค้าราบรื่น 5. เพิ่มความสะดวกในการขนส่งและกระจายสินค้ารวมสินค้าไว้ในที่เดียวเพื่อใช้เป็นที่พักสินค้าชั่วคราวระหว่างรอการขนส่งหรือส่งออกทำให้การขนส่งหรือกระจายสินค้ารวดเร็ว 6. ลดปัญหาด้านพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดช่วยประหยัดต้นทุนในการก่อสร้างพร้อมดูแลซ่อมบำรุงรวมถึงระบบต่างๆเพื่อให้สามารถจัดการเก็บสินค้าได้ตามความต้องการ ทีมงาน Whale Logistics Group เชี่ยวชาญด้านบริหารจัดการคลังสินค้าพร้อมระบบ WMS สนใจคลังสินค้าและการบริหารจัดการคลังสินค้าติดต่อเรา Whale Logistics Group